สวัสดีครับ ผมนายภาสวิทย์ชินธรรมรักษ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารบริษัทชินสิริจำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ครับเดิมแล้วบริษัทชินสิริของเราไม่ได้เป็นผู้นำเข้าน้ำมันหล่อลื่นหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์แต่อย่างใดนะครับผมเดิมแล้วเราเป็นผู้ผลิตน้ำยาเช็ดล้างอเนกประสงค์ใช้ภายในครัวเรือนหรือที่เราเรียกกันว่า household cleaning ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักผ้าเราก็มีหมดนะครับผมในส่วน part ของอุตสาหกรรมเราก็ยังเป็นผู้ผลิตน้ำยาล้างชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของจังหวัดชลบุรีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้ pain point หรือว่าปัญหาก็คือตอนวิกฤตการณ์น้ำท่วมปี ห้าสี่ เนี่ยทางบริษัทก็ประสบกับปัญหาก็คือรายได้ลดลงอย่างฮวบฮาบนะครับผมดังนั้นทางบริษัทจึงจำเป็นจะต้องหาแหล่งรายได้ใหม่ๆจากจากที่อื่น ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยตัวคุณพ่อเองซึ่งเป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็มีงานอดิเรกก็คือการแข่งรถ ดังนั้นคุณพ่อก็จึงคิดว่าทำไมในเมื่อเราชอบแข่งรถเราชอบรถยนต์อยู่แล้ว เราจึงไม่นำสินค้าที่เกี่ยวกับรถยนต์เข้ามาขายด้วยเลย โดยในตอนเริ่มต้นเนี่ยทางบริษัทได้นำเข้าเบรกและโช้คนำเข้าจากไต้หวันมาก่อนนะครับผมในเวลาต่อมาเราก็นำเข้าน้ำยาล้างหัวฉีดมหัศจรรย์แคตตาคลีนจากสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเช่นเดียวกัน ซึ่งแคตตาคลีนเนี่ยเขาก็เป็นคนแนะนำให้เราไปรู้จักกับ EXOL Excellence in Lubricant นะครับผมต้องยอมรับว่าที่อังกฤษและยุโรปเนี่ยแบรนด์ EXOL ไม่ได้เป็นแบรนด์เล็กๆ เหมือนในบ้านเราคือบ้านเราของเราเพิ่งเข้ามาดังนั้น การตลาดก็ยังไม่ได้ใหญ่มาก แต่ที่ยุโรปกับสหราชอาณาจักรเนี่ยแบรนด์ EXOL ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมยิ่งเมื่อเขาเปิดกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ EXOL เป็นหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันและโรงเบนน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของสหราชอาณาจักรที่เอกชนเป็นผู้ถือหุ้นนะครับผมแล้วก็เขายังถูกเคลมว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งใน Expert in Additive Adjust ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้สารปรุงแต่งแบบพิเศษ ซึ่งแพ็กเกจที่เขาเลือกใช้แพ็กเกจที่เขาเลือกสารใส่ลงไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบกันได้นะครับผมในสหราชอาณาจักรและยุโรปนั้นต้องยอมรับว่าแบรนด์ของ EXOL เป็นหนึ่งในแบรนด์น้ำมันเครื่องที่ได้รับมาตรฐานค่อนข้างสูงทั้งการผลิตการบรรจุและการจัดจำหน่ายนะครับผมโดยที่เริ่มตั้งแต่การผลิต การบรรจุเนี่ยทาง EXOL ก็มีมาตรฐานที่เรียกว่า EXOL Excellence in Lubricant นะครับก็คือเป็นโลโก้เป็นสโลแกนของเขาเลย ในส่วนด้านมาตรฐานของ EXOL เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลกได้รับการอนุมัติ และการรับรองให้กับ EXOL มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์อย่าง Mercedes-Benz รถยนต์อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู รถยนต์อย่าง Porsche ซึ่งแน่นอนว่าการขอมาตรฐานกับแบรนด์รถยนต์ชื่อดังชั้นนำจากยุโรปมากมายเหล่านี้เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย หรือแบรนด์อื่นๆจากฝั่งญี่ปุ่นและอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Ford Honda Toyota ทาง EXOL ก็ได้รับการอนุมัติ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เนื่องจากตัวคุณพ่อเป็นเจ้าของทีมรถแข่งอยู่แล้วด้วยทำให้น้ำมันเครื่องที่เรานำมาใช้เนี่ยเราได้รับการทดสอบทั้งในสนามแข่งและบนถนนจึงมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของน้ำมันนั้นเป็นหนึ่งในน้ำมันที่ได้รับการคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีครับผมในหมวดของน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยจริงๆแล้วเราเรานำเข้ามาหลายตัวมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกรดสำหรับเบนซินโดยเฉพาะเกรดสำหรับดีเซลโดยเฉพาะแต่ สินค้าที่เป็นเรือธงที่เป็นเหมือนกับ iconic ของ EXOL ในประเทศไทยที่เรานำเข้ามาเราชูจุดเด่นตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นแบบ multi-grade ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินและดีเซลก็คือใช้ได้ควบคู่เลยนะครับผมโดยน้ำมันเครื่องทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นรหัส เอ ซี อี เอ ซี สาม นะครับผมในรหัสของ แอล เอส จี ห้า ดับเบิลยู สามสิบ และ แอล เอส เอ็กซ์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมซึ่งน้ำมันเครื่องทั้งสองตัวนี้หนึ่งเลยได้รับมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส เอ็น สแลช ซี เอฟ นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นมาตรฐานจากทางฝั่งอเมริกา Petroleum Institute ซึ่งการที่ได้รับการ Qualify เอ พี ไอ นั้นก็ทำน้ำมันจะต้องเป็นน้ำมันที่มีมาตรฐานในระดับสูงนะครับผมมาตรฐานอีกหนึ่งตัวที่ EXOL แอล เอส จี และ แอล เอส เอ็กซ์ ได้ก็คือมาตรฐาน เอ ซี เอ ระดับ ซี สาม นะครับผมซึ่งมาจากฝั่งยุโรปประเทศฝรั่งเศสแน่นอนว่ามาตรฐานมลภาวะของยุโรปนั้นเป็นที่รู้กันดีว่ามาตรฐานยูโรสี่ ห้า หก ของเขาเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ที่สูงมากสำหรับการปล่อยมลภาวะถ้าเกิดเทียบกับฝั่งอเมริกาดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าน้ำมันเครื่องทั้งสองตัวนี้เนี่ยเมื่อนำมาใช้แล้วสามารถได้ทั้งประสิทธิภาพและรักโลกอีกด้วยนะครับผมข้อดีของการนำเข้าน้ำมันหล่อลื่นจากสหราชอาณาจักร EXOL Excellence in Lubricant นะครับผมข้อดีก็คือเขาเนี่ยมีฐานการผลิตอยู่ที่สหราชอาณาจักรหรือในอังกฤษอยู่แค่ที่เดียวดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานคุณภาพของเขาเนี่ยจะมาจากสถานที่ที่เดียวไม่ได้ผลิตจากหลายที่และนำมาขายดังนั้นจึงมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยว่าของเราเป็นของนำเข้าจากสหราชอาณาจักร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมในอนาคตเรามีแผนว่าเราจะนำเข้าน้ำมันหล่อลื่นในเรื่องของอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิก หรือแม้กระทั่งใน part ของมอเตอร์ไซค์เองแล้วก็คิดว่าเราจะนำเข้าน้ำมันที่เป็นส่วนของน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยนะครับผมเพราะว่ากลุ่มบิ๊กไบค์ก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังการซื้อแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ในปัจจุบันครับผมครับแน่นอนว่าการที่เราจะไปขอเป็นตัวแทนกับน้ำมันหล่อลื่น EXOL นะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะเดินเข้าไปแล้วแล้วเขาจะให้เราเป็นตัวแทนเลยอันดับแรกเขาจะต้องส่งทีมตัวแทนมาเจอเราที่เมืองไทยก่อนซึ่งตอนที่ทาง EXOL มาเขาก็ส่งผู้บริหารของเขามาเลยนะครับผมหนึ่งก็คือมาคุยเรื่องสัญญาสองคือมาเช็คเรื่องสถานที่เก็บโกดังช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆดังนั้นเขาเล็งแล้วว่าศักยภาพของเราได้เราเล็งแล้วว่าคุณภาพของเขาได้จึงเป็นการจึงเกิดข้อตกลงขึ้นมาที่เราจะสามารถนำเข้า EXOL เข้ามาในเมืองไทยได้นะครับผมครับแน่นอนว่าการเก็บน้ำมันเครื่องนั้นไม่ได้เก็บ เหมือนกับสินค้าทั่วๆไป เนื่องจากว่าเป็นการเก็บที่จะต้องป้องกันฝนแดดความร้อนนะครับผมดังนั้นสถานที่โกดังจะต้องระบายอากาศ ถ้าเกิดสังเกตโกดังของเราก็จะมีช่องระบายอากาศให้ลมผ่านโฟลว์เข้าออกตลอดนะครับผมโกดังอันดับแรกจะต้องกันความร้อนได้นะครับผมเนื่องจากความร้อนเป็นปัจจัยที่จะทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมประสิทธิภาพได้เร็วที่สุด อันดับ สอง ก็คือมาตรฐานของโรงงานของเราก็ได้ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับผมซึ่งก็เป็นตัวบ่งบอกเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ว่าโรงงานของเราบริหารงานได้อย่างมีมาตรฐานและมีระบบนะครับผมครับด้วยมาตรฐานต่างๆ เหล่านี้ครับผมส่งผลให้ณปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทชินสิริจำกัดของเราได้รับเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวอย่างถูกต้องของ EXOL ครับผมเรื่องของตัวแทนเนี่ยปัจจุบันเราก็ยินดีรับตัวแทนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเนื่องด้วยที่ว่าบริษัทของเราเนี่ยออฟฟิศใหญ่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับทำให้ dealer หรือตัวแทนในกลุ่มแรกๆเนี่ยจะมากระจุกตัวอยู่ในภาคตะวันออกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอย่างเช่นที่จังหวัดชลบุรีเองเราก็จะมีตัวแทนอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ที่ทั้งในเขตของชลบุรี พัทยา จันทบุรีและตราดเป็นต้นนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยความต้องการการซื้อน้ำมันหล่อลื่นของ EXOL ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราก็ยังยินดีที่จะเปิดรับตัวแทนในเขตต่างๆ ที่ยังไม่ได้มีตัวแทนของเราเรื่อยๆครับผมไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ โคราช สุราษฎร์ธานี เชียงใหม่เป็นต้นนะครับผมครับสำหรับปัจจุบันทาง EXOL Thailand เราเพิ่งจะเคยเป็นสปอนเซอร์สำหรับทีมรถแข่งของเราเองในรายการเดียวก็คือรายการ ยี่สิบสี่ Endurance แข่งขันที่สนามช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์นะครับ ซึ่งนโยบายหลักๆของ EXOL เนี่ยมันไม่แปลกที่เราจะไม่เคยเห็น EXOL ในรายการแข่งขันรถยนต์ที่ไหนเลย EXOL อธิบายให้กับผมฟังว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดเราเอาเงินที่ต้องไปสปอนเซอร์ทีมรถแข่งเหล่านี้กลับมาเป็นส่วนลดให้กับตัวแทน กลับมาเป็นส่วนลดให้กับลูกค้า ซึ่งมันหมายความว่าลูกค้าจะได้ใช้ของถูกและดีแบบนั้นน่าจะดีกับลูกค้ามากกว่าครับผมครับสำหรับลูกค้าปลีกและอู่หรือตัวแทนที่สนใจในสินค้าของ EXOL Excellence in Lubricant สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ Inbox Facebook Fanpage EXOL Thailand นะครับซึ่งจะมีทีมงานและผู้เชี่ยวชาญคอยตอบข้อสงสัยข้อคำถามทุกข้อของทุกท่านอยู่ตลอดเวลาครับในแฟนเพจก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ dealer และจำนวนอู่ที่ให้การบริการกับลูกค้า EXOL ดังนั้นก็สามารถเข้าไปชมในเพจได้เลยนะครับผม ที่ผ่านมาผลตอบรับหลังการใช้งานน้ำมันหล่อลื่น EXOL Excellence in Lubricant ลูกค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์น้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดณปัจจุบันครับผมสำหรับทาง EXOL Thailand ในปัจจุบันเรายังคงมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบริษัทผู้นำเข้าน้ำมันเครื่องแนวหน้าของประเทศไทยผ่านระบบตัวแทนจำหน่ายที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกภาคส่วนของประเทศไทยครับ